สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาบ้านช่างคมคือกันล่ะ ย่านตกกระแส กระแสช่างคมกำลังมาแฮงนะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ มาตามช่างคม ฝันดีบ่มื้อคืนนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ
สถานที่หกเนี่ยครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว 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 บ่ทันได้หันหน้ามาเจ้าของอยู่ <laughs> มา ฝันดีบ่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนผมบ่ฝันหรอกครับ
บ่ฝัน
แต่แฟน
เลขเข้าแล้ว
แฟนผมฝันครับ
บ่
ครับ
ฝันว่าไง
แฟนผมไปจัดคู่นี่ คู่นี้ไว้นะครับ
คู่ศูนย์
แฟนผมจัดคู่นี่ เมื่อคืนนี่เพิ่นไปเอาลอตเตอรี่บันเสียงโทรสั่งไว้ ครับ เพิ่นไปจัดใต้น้ำไว้ เพิ่นเลยไปเอาบิลมา เมื่อคืนเพิ่นฝัน ฝันว่าผมซื้อสร้อยให้แฟน 50 ตังค์ เลยตั้งแต่ปล่อยออกมาผมก็ฝันดีตลอดเลย
ฝันดีตลอด
ครับ วันที่ 14 บ่ คืน 14 ผมก็ฝันว่าได้ไปเกี่ยวข้าวอีก
ฝันข้องเก่าอีก
ครับ ข้องเก่า
ข้องเก่า มั่นใจอีก
แต่มื้อปล่อยเลขเลยครับ
70 มาแฮงแฮง 70 เนี่ย
ชุดนี้
กระแสมาแฮงนะ
บาดนี้ทีมงานทำงานนำกัน ก็ฝันว่าได้กินนั่นกินนี่อยู่ตลอด ก็จัดแต่เลขพ่อช่างนี่แหละ
ฝันดี
เพิ่นก็พากันฝันจังซี่นะครับ บาดนี้บ่าวเฒ่าก็มาฝันว่างูใหญ่เข้าบ้านอีก
บ่
ผมก็ตีตัวนี้โลดแล้วผม
งูก็เป็นเจ็ด
ขด
งูใหญ่
งามเด้อพ่อช่างผม
บ่ ขดนะ
ครับ ขด
ขดงาม
ก็ขึ้นอยู่กลางเฮียนเลย
โอ้ โชคใหญ่เข้าบ้าน
ครับ
ก็สิ 70 ล่ะตัวเด่นเนาะ
ผมตีตัวนี้แล้วผม
เป็นไปได้บ่ที่มันจะกลับ 07
เป็นได้ครับ
เนาะ
ถ้าออกบนจะเป็นตัวกลับ ถ้าออกล่างจะตรงเลยครับ เลข
อ๋อ แต่ว่าน่าออกบนซื้อ 07 ไว้หลายๆ
เอาลอตเตอรี่แม่บ่ได้หลายบ่ 70 เนี่ย
บ่เด้ บ่ได้เอาเลย
มันหาบ่ได้เนาะ
บ่ได้เอาเลย
ครับ
ไป เมื่อคืนไปหลงเอานำเขาเจ้าหนึ่ง หลังหนึ่ง เลขจะมีหนึ่งอะ เขาเจ้าว่าดับ แต่ว่าก็ซื้อหนึ่ง
บางอาจารย์ว่า 7 กับ 1 บ่มานำกัน
ครับ
มานำกันสิเป็น 07 ภาวนาให้เป็น 07 นี่ละ
ครับ เป็น 07 นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ
ถูกปุ๊บปล่อยปั๊บเย็นนี้ครับ ไม่ถูกก็ปล่อยเย็นนี้นะครับ
ไว้สิได้มาเฝ้าอยู่นี่ตัวสั่น
ครับผม
สิได้มาเฮอยู่นี่ตัวสั่น
เพราะว่าเอฟซีซื้อบ่ได้กันหลาย ผมต้องเฝ้าปล่อยให้ไปจับจองไว้ก่อนเลย
สิได้มาเฮอยู่นี่ตัวสั่น
ครับ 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 เพราะว่าพ่อช่างก็สิถ่าจนค่ำมื้อนี้
บ่ได้อยู่จน
6 กับ 7
ครับ
6 บ่มาก็สิเป็น 7 มา
ครับผม
ถ้า 7 บ่มา 6 มาแน่นอน
ครับผม
60 06 70 07
ถ้าบ่มัก 1 กับ 0 ก็เอาตัวอื่นใส่ได้
ขอให้มาบนจังสิได้หลาย บ่ว่า 06 บ่ว่า 07 เนาะค่ะ ตัวกลับ
ตามผมฝันนี่ ผมว่าปังบนล่างหมดแล้ว
บ่ เออ ขอให้ปังบนล่างเด้อ สิได้เฮ
ฝันดีตั้งแต่มื้อปล่อยเลขเลยแม่ครับ
เอ้ย
จะได้ฟ้อนนี่บ่
ท่านผู้ชมมาเชียร์อยู่พี้เด้อ กันถืกนี่ โอ้ย ยันช่างคมมุนอยู่เด้อ ยันหลงกอดช่างคมอยู่เด้อ
เพราะว่าเอฟซีในบ้านซื้อไปแล้วก็ฝันดีทุกคนเนี่ยครับ เพราะว่าผมสิว่า ถามผู้ใดว่า โอ้ ฝันดีบ่
ทีมช่างนี่ก็ฝันดีแม่นบ่
ครับ
พอรอเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าฝันดี เพิ่นว่าเสี่ยงเลขสังคมนี่ โอ้ ฝันดีครับ
เจ้แดงนี่แล้วว่าสิซื้อช่างคมอันคนเดียว เอาไปเอามาฮอดมื้อมาหลงซื้อหลายคือเก่า
หลงซื้อหลายเจ้าคือเก่า
หลายเจ้าคือเก่า
ก็ดีกันล่ะครับ เผื่อมันหลุด
ของไผก็คัก ของไผก็คัก
ครับ
ขอให้ถูกบนถูกล่างนะงวดนี้สิได้เฮ
แต่ผมปล่อยไปแล้วผมก็เอานำความฝันนะครับ ถ้าผมฝันบ่ดีผมก็บ่จัดหลาย ถ้าผมฝันดีผมก็จัดหลายจังซี้นะ
ค่ะ ถูกแน่นอน
ได้เฮ ได้ฟ้อนอีกแล้ว สั่ง
ครับผม
คือมาแต่เช้าแท้มื้อนี้ มาก่อนหมู่เลย
ผมมาแต่เช้าซุมื้อครับถ้าบ่ได้ยาก
บ่
มาถ่าหมู่ครับ
หมู่เขาเจ้าบ่ทันได้มา
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนช่างบ่ฝัน
ครับ
มีแต่ไอ้
แฟน
แฟนสัก แฟนฝัน
ครับ ฝันว่าผมนี่แหละซื้อสร้อยให้ 50 ตังค์ เพิ่นก็ซื้อเลขมื้อนี้ละ เลขผมนี่ละ แฟน
ขอให้มา 06 07 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ล่างเขาเจ้าก็ให้มา 70 หลายเจ้า หลายคน
ครับ
ก็ให้มา 0 บนหลายคน เน้นที่ 0 บน เอ้า สิเป็นไปได้บ่ 05 ไปลงซื้อ 05 ไว้หลายคือกันเด้
ครับ เป็นไปได้ครับ แต่ผมมันว่ามันบ่ค่อยย่างนำ ย่างซ้ำนะ
ห้าเขาเจ้าว่าบ่มาเนาะ ก็ไปลงซื้ออยู่คือกัน
หลายกันนี่แหละ
เนาะ ซื้อไปหลายตัวกันไว้ 03 ก็ซื้อ 05 ก็ซื้อ
กองสลากซุมื้อมันเลขบ่ซ้ำนะ
โอ้ บ่ย้ำ บ่ค่อยย้ำ
บ่ค่อยย่างเที่ยว เที่ยว เที่ยวคล่อง แต่เก่านี่ครับเที่ยว ออก ล่างออกตัวใดก็ล่าง
ล่างออก
55
ครับ 55 ต้องอยู่ละตัวหนึ่ง แต่เก่ามันสิสลับไปจังได๋ เมื่อกี้ผมก็หากินนำมันสั่นล่ะ
เขาเจ้าว่า 0 มาบนเด้ มา 0 มาบน
ครับ
ขอให้เป็น 70 07 นี่ล่ะ ตัว
ผมว่าตามตัวนี้ก็ตามตัวนี้แล้วนะครับ
บ่70 กับ60
60 70
ครับเพราะว่าเลขมันเคยมาจากข้องอยู่
ตรงกันได้กับปูกูแก้วนะก็สิจัดไว้นะ
ครับ
เออ
ของผมก็ปูแก้วแต่ตรงกันผมเล่นรถ
06 แม่น เนาะตรงกันคักตรงกันแน่
ผมคือกัน
ก็ออก07 06น่ะได้หลาย เพราะว่าซื้อนำปูกูแก้วบ่กลับเด้เพิ่นบอกว่าบ่ให้กลับ เพิ่นว่า06 07 03บ่ต้องกลับเพิ่นว่าน่ะ
แม่นของผมมา25ของเพิ่นมา52 ของปู่ก็ได้
เออ อืม อ๋อ
ครับ งวดที่แล้ว
อ๋อบ่
ครับ ผมก็หา 52งวดที่แล้วบ่ได้
อ๋อ อืม
ผมก็จองไว้หน่อยๆนึงจองไว้10ตัวนึง
คะแนนมาแต่ตรงกันกับปู่กูแก้วติ
ครับ
เออ ตรงกันนะบัดนี้ ตรงกันคักตรงกันแน่
ครับ
เพิ่นบอกว่า07บ่ต้องกลับบนอย่างเดียว
ของปู่ก็ออกอยู่ข้องนี่คือกันของปู่ตามผมเนี่ย
เพิ่นว่า นะ 07 03ซื้อตรงๆเลยเจ๊แดงบ่ต้องกลับเพิ่นว่านะ ก็บ่กลับนำเพิ่นเด้ล่ะบินนะ <laughs>
<laughs> ครับ
แต่ว่าอันอื่นกลับไว้อยู่
ของผมผมก็สิเล่นตรงกับปู่แก้วผมก็เล่นกับของพ่อหยังอีกเนาะพ่อน่ะ
อืม
ลืมชื่อไปแล้ว ตามผมแนมนะ
เอาก็ขอให้ออกเนาะมื้อแลงเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ถูกขอให้ออกรวยๆไปนำกันค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
ครับผม
ผู้ใดมีโชคมีชัยก็โอน ค่าปลายปากกาเพิ่นเนี่ยพอได้เพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดเรือน <laughs> สร้างเรือนบ่มีเรือนงามอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะให้เพิ่นปรับปรุงเรือนเอาเวลาส่วนอื่นไปสร้างเรือนคนอื่นเบิดเรือนเจ้าของบ่ได้ดูแล <laughs> ค่าปลายปากกาเพิ่นเนาะค่าธนาคาร ธ.ก.ส.เนาะค่ะเนาะ คุณทองพูนคำคูณ 020079220 282โอ้ยมันหลายตัวนี่ล่ะเนาะ
ครับหลายธ.ก.ส.
เอารวยๆมื้อแลงมาเฮพี่บ่เหรอ
อืม
อยู่ไสล่ะเฮเบิ่งไสล่ะเบิ่งร้านค้าบ่
แค่นั้นครับผมบ่ได้เบิ่งจักเที่ย
ฮะบ่ได้เบิ่งบ่
มีแต่บ่าวเฒ่าแล้วฮ้องมาแต่ทางพุ่น
อ้าว บ่อ้าวบ่ได้ไปเชียร์ติ
บ่ครับทำงาน
เปิดวิทยุน้อยฟังบ่
บ่ครับวิทยุก็รับบ่ได้
บ่ บ่ได้สนใจเลย
บ่ได้สนใจทำงานแล้วก็มีแต่ฮ้องมาแต่พุ่นว่า
ห่วย บ่
พอจ้างออกแล้วเด้ตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ฮู้ทางที่
เอา
<laughs> ครับ
จันก็สิฮู้อยู่พุ่นล่ะซั่น
ครับครับครับ
ฮู้แล้วมื้อแลงสิแล่นมาพี่
ครับ
<laughs>
เตรียมเฮคุณแม่มื้อแลง
เตรียมเฮเนาะภาวนาขอให้เข้า ไผกับไผล่ะวะติ
อ่า
รวยๆถูกหวยนำกัน
สร้างก็จะได้ลุย
เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
งานต่อ
อืม เอาท่านผู้ชม เอากินแต่เช้าแท้
60
บ่
70
สิเมียนึ่งปลาอยู่ เลขเพิ่นก็60 61 70 71คือเก่าล่ะบ่เปลี่ยนแปลงกันท่านผู้ชม เนาะรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ